คุณผู้ชมคะพูดถึงงบประมาณในการพัฒนาประเทศเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันก็น่าที่จะมาติดตามนะคะว่าการจัดสรรงบประมาณของภาครัฐ เพื่อที่จะพัฒนาประเทศมีสัดส่วนอย่างไรแล้วใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ค่ะทันโลก101วันนี้กับผู้อำนวยการ101 ผับคุณฉัตรคำแสงค่ะเรื่องของงบประมาณการลงทุนของภาครัฐไทยน่าจับตามองเรื่องไหนคะ
ครับจริงๆตอนนี้เนี่ยเรากำลังอยู่ในรัฐบาลใหม่แล้วก็หลังจากตั้งรัฐบาลอะไรกันได้แล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูกาลของงบประมาณนะครับเราพูดถึงกันก่อนครับว่างบลงทุนเนี่ยมันสำคัญอย่างไรเวลาเราพูดถึงการลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยก็คือการที่เราอดออมไม่ยอมใช้เงินในวันนี้เอาเงินเนี่ยไปลงทุนเพื่อให้เกิดผลตอบแทนให้มันงอกเงยกลับมาอนาคตเราก็มีกินมีใช้เพิ่มขึ้นนะครับการลงทุนของภาครัฐก็แบบเดียวกันนะครับเราพยายามอดออมไม่ใช้เงินในวันนี้ไปทำสิ่งที่เราอาจจะยังไม่ได้ใช้เพื่อให้วันหน้าเนี่ยเราได้ดีขึ้นการลงทุนกับสุขภาพลงทุนกับการศึกษาลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐาน infrastructure ต่างๆนะครับก็จะทำให้เกิดผลิตภาพของคนและธุรกิจเพิ่มขึ้นช่วยลดต้นทุนของเศรษฐกิจและสังคมลงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราใช้เงินตรงนี้เนี่ยอย่างมียุทธศาสตร์เราก็สามารถเอางบลงทุนเนี่ยไปตอบโจทย์ความท้าทายใหญ่ๆของประเทศได้ด้วยครับ
น่าสนใจที่คุณฉัตรบอกว่าต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานก็คือต้องใช้เงินไปก่อนเพื่อที่จะหวังผลที่จะตามมาในอนาคตแล้วปัจจุบันการลงทุนของไทยถือว่าถูกทิศถูกทางไหมคะ
ปัจจุบันการลงทุนของไทยเนี่ยเราลงทุนไม่ได้น้อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราลงทุนประมาณเกือบๆ500,000 ล้านแต่ถ้าเราอยู่ในส่วนที่เราสามารถแยกออกมาตามยุทธศาสตร์ต่างๆได้เนี่ยก็จะมีประมาณ 430,000 กว่าล้านบาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราลองดูเนี่ยตัวเลขตรงนี้ค่อนข้างสวยหรูนะครับว่าเราลงทุนเกือบครึ่งหนึ่งนะครับในการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันอีกประมาณ 22% เรื่องของสิ่งแวดล้อม 10% นะครับในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็เรื่องของการพัฒนาคนแล้วก็อาจจะมีส่วนเล็กๆอื่นๆลดหลั่นกันไป
หมายความว่าดูเม็ดเงินไม่ได้น้อยแต่แสดงว่าการลงทุนไม่ได้ถูกทิศถูกทางที่ควรจะเป็นเหรอคะ
ถ้าเกิดเรามองข้ามคำใหญ่ๆในเรื่องของยุทธศาสตร์อย่างเช่นคำว่าการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันไปนะครับเราก็จะเห็นว่าถ้าเราลองไปดูว่าเงินเนี่ยมันเอาไปทำอะไรจริงๆเงิน3ใน4ของยุทธศาสตร์นี้เนี่ยลงทุนกับการทำถนนนะครับเราสร้างถนนแล้วก็ซ่อมถนนเนี่ยไปแล้ว เกือบ 75% นะครับการลงทุนในเรื่องของการขนส่งทางรางทางอากาศทางน้ำซึ่งเป็นรูปแบบการขนส่งแบบอื่นๆที่ไทยยังไม่มีและมักจะมีต้นทุนต่ำกว่าเนี่ย เรายังไม่ค่อยได้ลงทุนตรงนี้กันครับ
คือที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าเม็ดเงินลงทุนจะเน้นเรื่องของโครงสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้างถนนหนทางต่างๆแต่จริงๆแล้วเม็ดเงินลงทุนเนี่ยควรที่จะไปเน้นเพิ่มในด้านไหนคะ
อีกยุทธศาสตร์หนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์นะครับตรงนี้เนี่ยเวลาเราฟังดูเราก็นึกถึงการลงทุนในการศึกษาลงทุนในสุขภาพต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเราลองดูรายละเอียดการใช้เงินเนี่ยก็จะเห็นว่ากว่าครึ่งเนี่ยเราเน้นการสร้างตึกสร้างอาคารครับเราสร้างอาคารเรียนเราสร้างอาคารสาธารณสุขเราสร้างอาคารสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่เกี่ยวข้องอยู่ในยุทธศาสตร์นี้นะครับ แต่ว่าเราลงทุนในเครื่องมือการแพทย์ ลงทุนในอุปกรณ์การเรียนการสอนตรงนี้น้อยมากนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของนิยามด้วยว่านิยามของคำว่าลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราไปจัดหาสิ่งของมาหรือว่าไปทำการก่อสร้างนะครับ แต่ว่าการลงทุนในการศึกษาหรือสาธารณสุขจริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นเรื่องของการลงทุนในคนพัฒนาบุคลากรต่างๆเนี่ยให้มีศักยภาพพร้อมในการให้บริการประชาชนครับ
ถ้างั้นถ้าย้อนกลับมาดูเรื่องของงบประมาณการลงทุนของไทยณปัจจุบันยังไม่ค่อยถูกที่ถูกทางใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดเรามองครบทุกยุทธศาสตร์นะครับเราก็จะเห็นว่าเงิน1ใน3ของการลงทุนของเราเนี่ยไปทำกับถนนนะครับอีก1ใน3เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างตึกรามบ้านช่องสร้างอาคารของรัฐนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะตั้งคำถามกันได้ครับว่าเงินตรงนี้เนี่ยจะสร้างผลตอบแทนกลับมามากน้อยขนาดไหนเรามีการลงทุนในเรื่องของการจัดการโครงสร้างน้ำเนี่ยประมาณแค่ 17% เท่านั้นเองแล้วก็ในเรื่องของการจัดหาครุภัณฑ์เรื่องของอุปกรณ์วิทยาศาสตร์อุปกรณ์การแพทย์การเรียนตรงนี้เนี่ยก็จะมีแค่ประมาณ 8% เท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากครับ
อาจจะมีคำถามนะคุณฉัตรว่าแล้วงบประมาณที่ทุ่มลงไปเยอะๆได้ผลตอบแทนคุ้มค่าไหมที่ลงทุนไปกับการสร้างตึกสร้างถนนหนทางเนี่ยค่ะ
ตัวหนึ่งนะครับที่ทางนักเศรษฐศาสตร์เขามักจะดูกันนะครับก็คือเราจะดูว่ารัฐเนี่ยจะต้องลงทุนกี่บาทเพื่อทำให้เกิด GDP เพิ่มขึ้น1บาทนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในอดีตช่วงก่อนต้มยำกุ้งช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเฟื่องฟูเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยรัฐไทยค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับเราลงทุนแค่60สตางค์นะครับก็จะได้ GDP กลับมา1บาทแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็ประสิทธิภาพก็จะน้อยลงเรื่อยๆกลายเป็น80สตางค์แล้วก็ในช่วงปัจจุบันเนี่ยก็คือประมาณ90สตางค์ที่เราต้องเสียไปเพื่อให้ได้ GDP กลับมา1บาท และยิ่งถ้าเกิดเราไปดูเทียบกับประเทศอื่นๆเราก็จะยิ่งรู้สึกว่าเรายิ่งด้อยกว่าเขาอีกนะครับอย่างเช่นประเทศอินโดนีเซียหรือว่าคอสตาริกานะครับเขาลงทุนแค่30สตางค์เท่านั้นเองเขาก็ได้ GDP กลับมาแล้ว1บาทนะครับเรื่องของประเทศอย่างเช่นชิลีจีนแล้วก็เวียดนามนะครับซึ่งก็เป็นประเทศมาแรงกันทั้งนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยพวกเขาก็ลงทุนแค่ประมาณ60สตางค์นะครับก็คือเหมือนไทยในอดีตเนี่ยเขาก็ได้ GDP กลับมาแล้ว1บาท
แล้วอย่างนั้นควรจะจัดระบบการจัดสรรงบประมาณในการลงทุนของไทยอย่างไรคะ
ครับตอนนี้ของไทยนะครับก็มีเรื่องมีบทเรียนที่จะต้องทำต่อไปสำหรับปีงบ67แล้วก็ปีถัดๆไปนะครับอยู่3เรื่อง3ระดับนะครับระดับที่1เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนวิธีการลงทุนทุกอย่างที่เราลงทุนไปเนี่ยถ้าเราลงทุนซ้ำๆเหมือนเดิมไปเรื่อยๆนะครับผลตอบแทนมันก็จะน้อยลงแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือเราต้องลงทุนในสิ่งที่มันตอบโจทย์กับปัญหาความท้าทายใหญ่ๆของประเทศในอนาคตอันที่2นะครับก็คือเราจะต้องปรับวิธีคิดแล้วก็นิยามในการลงทุนของไทยนะครับอย่างเช่นเรื่องของการลงทุนการศึกษาจะต้องไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างโรงเรียนแต่ว่าเราจะต้องนับการลงทุนเนี่ยไปกว้างกว่านั้นแล้วก็ขั้นที่3นะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆก็คือเราต้องปรับวิธีการทำงบประมาณเลยนะครับโดยที่มันจะต้องมี 3 เรื่องด้วยกันนะครับ อันที่ 1 ก็คือในเรื่องของการเลิกมองคำใหญ่ๆ เราพยายามมองให้เห็น detail มองให้เห็นรายละเอียดครับว่าเราที่เรากำลังลงทุนไปนั้นเอาไปใช้ทำอะไรจริง ๆ อย่างที่ 2 ก็คือเราจะต้องไม่ยึดของเก่า แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือว่าเราจะต้องทำงบประมาณให้มีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดรัฐมองไม่เห็นประชาชนที่อยู่หน้าพื้นที่อยู่หน้างานเขาเห็นมากกว่า เขาอาจจะสามารถเลือกลงทุนในสิ่งที่มันตอบโจทย์พวกเขาได้ดียิ่งขึ้น
เอาละค่ะเป็นแนวคิดเรื่องของการจัดสรรงบประมาณเพื่อการลงทุนของไทยจะยึดติดตามกรอบแบบเดิมๆก็คงจะไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าโจทย์ทั้งสำหรับประเทศไทยและโจทย์สำหรับโลกกำลังเปลี่ยนไปค่ะวันนี้ขอบคุณคุณฉัตรมากค่ะ